เจ็ดแปดเนี่ยผมเลยบ่ได้เลขข้างหลัง
อืม ครับ
ผมเลยมาซื้ออันข้างหน้าเอา ห้าเจ็ดแปดบาทที่นี่ตรงกับพศเกิดผมน้ำศูนย์แปดนะผมว่าอ่ะเอาไปทอว่าซั่นก็
โอ้ ครับ ศูนย์แปดศูนย์สองนะครับเนาะครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม
อืม
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าก็พามาตามแนวทางของเศรษฐีใหม่นะครับ สิบแปด ล้าน พ่อใหญ่หำหรือพ่อวิชัยนะครับ มาตามแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า นะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมโอ้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
พาท่านผู้ชมเดินทางนี่ครับมาบ้านพ่อกำลังต่อเติมบ่พ่อ
ค่ะ
แม่นครับสามสร้างเหมือนตัวสร้างไฟ
โอ้ ครับผม
สร้างฝ้าสร้างปูกระเบื้อง
ครับ
ค่ะ
สร้างไฟยังบ่ทันมากมันว่าเที่ยงค่ำอะเที่ยงเนี่ยบ่ทันมาเนี่ยเที่ยงจังสิค่ำมานะ
ครับพ่อ
ค่ะ
นี่ครับ
แต่ละแนวมันสนะครับ
ก็มีแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อฝากถามมาหลายบางคนเบิ่งเลขแบงค์ที่พ่อให้เบิ่งมื้อนั้นเบิ่งบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
เออเบิ่งได้ให้เบ้าเฒ่าเบิ่ง
ครับ ก็มีถามมาหลายว่าพ่อ
อ่ะ
ที่พ่อได้เลขมานี่ฝันได้บ่พ่อหรือจังไหน
มันเป็นเลขบ่แม่นเลขฝันเนาะครับเนาะ
อ่าครับ
ทำบุญซื่อๆผมก็บอกไปหลายช่องแล้วล่ะ
เป็นเลขทำบุญ ครับผม
ที่ทำบุญเมื่อเขาพรรษาประมาณ
ค่ะ
อืม
นั้นแล้วก็
ครับ
เลขท้ายโดยเงินบริจาคที่เขาพรรษาเพิ่นก็เจ็ดพัน
ครับ
เจ็ดพันสี่ร้อยห้าบาทเนาะมันก็เข้าสี่ศูนย์ห้า
ครับ
อืมครับ
ครับ
เออประมาณนั้นผมก็เลย ขับลงมาจากวัดมาหาไวไฟมาหน้ามาสั่น
ครับพ่อ
มีไวไฟ
ค่ะ
ซื้อเลยท่านที่กดเข้าไปหาสี่ศูนย์ห้าเอ้ามีสามใบมาสั่น
ครับ ในกล่องฉลากพัดบ่พ่อโอ
แม่นแม่นสลักพาดขอ้งเสียนอตโคเลรีเพิ่นนั่นแหละ
ครับผมอืม
เอาก็เลยมีสามใบอ่ะจิ้มตัวนี้แล้ว
ครับ
ก็บ่คิดบ่ฝันนะ
ครับผมอืม
หลังจากนั้นก็ในมือนั่นแหละหมู่เพิ่นเลยชวนไปเอาตอ
ครับ ครับ
ไปเอาเพิงที่แรกเพิงมันห้างน้อยผมแล้วบ่เอาดอกมันมันพันมีน้ำมาสั่น
ครับ ครับผม
อยู่น้ำตกผาทองนี่แหละทางไปวัดตากแดดนี่แหละผาตากแดดนี่
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เลยโม้ว่าโอ๊ยโอ๊ยมาเอาตอซะมาสั่นมาเอาแล้วมันห้างน้อยๆนึงอยู่ป่าไม้มันมันบ่พอสิกินกันเลยแบ่งให้เจ้าของเพิ่นบอกนำ
ครับผม
เพราะว่าผมมีสูตรเอาตอนะ
อืม ครับอืม
หลังจากนั้นก็เลยผ่านมามาเห็นผาตากแดดเอ้าจอดมันก็น่ามันนี่เป็นตามีตออยู่ว่าซั่นเดี๋ยวไปแล้วมาตอกับบ่มีแล้วเลยเห็นผาตากแดดประมาณนั้นแหละที่มานั่น้
ครับ ครับ ครับพ่อโอ
ก็เลยไปขอพรเพิ่น
ครับ
สาธุเด้อให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งแน่ว่าซั่นเห็นตากแดดมีนี่หลายปีแล้วว่าซั่น
ครับ
อ่าก็เลยว่าคันถูกเลขรางวัลที่หนึ่งสิมามุงหลังคาให้เป็นเงินหนึ่งล้านบาทผมเลยว่า
ครับผม
อืมครับ
ค่ะพ่อ
อืม
ครับ
ครับ
มาให้นี่ผมก็เลยว่าเออแล้วไปผ่านไปแล้วเพราะว่า
ครับ
ผมว่าในในในเมื่อเมื่อนำเขาพรรษาสิบสามเนาะ
ครับ
ป่านที่นี่วันที่สิบหก ผมก็ยังจำบ่ลืมที่สี่ศูนย์หายก็เลยมาซื้อ
ครับ
ภาษาบ้านเฮาก็อ่าอันนี้ละเลขใต้ดิน
อืม ครับค่ะ
อืม
นี่ละมันจะเป็นว่าจังไดก็สร้างพระจะยิ่งก็ตามบ้านเฮาเลิกบ่ได้ก็คือหวย
ครับครับ ครับผม
ใครให้ซื้อ
<laughs> ครับ
สี่ศูนย์ห้าร้อยคูณร้อยทั้งกรุงเทพฯพุ่นละ
ครับผมอืม
อ่าที่ตอนเสียนอนมันโทรหาเนี่ยเอาเฮ็ดไปส่งไม่ได้อยู่ศรีธาตุเก็บเฮ็ดอยู่นี่ก็ค้ำข้างน้ำสมอข้างนี้แหละ
ครับ ครับผม
มาที่นี่ก็เลยตอนสี่โมงก็สนใจเลขออกแล้วครับมาเรื่อยๆครับตอนมาหอดตาดน้ำบันตาดน้ำโปงมันน้ำตาดน้ำโปงนี่นะมันก็เลย
อืม ครับ อืม
ครับ
โทรมานั่นแหละตามที่เห็นคลิปนั่นนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
นั่นประมาณนั้นที่บ่เชื่อว่ามันมูมาตัวเหรียญหรือว่า <laughs> คอเซ็นเตอร์ประมาณนั้นแหละ
ครับพ่อ
เลยถามเสียนอนกลับไปบอกว่าเลขออกนี่หยังผมก็บอกไทยเนาะ
<laughs> ครับ
เลขที่ออกอ่ะหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้าผมก็เลยดีใจว่าตนเองนะถูกสามตัวแน่นอนอ่ะร้อยคูณร้อยเนี่ยนะทางกรุงเทพนั่นแหละจ้างเขาเอาลงในติ๊กต็อกกันเนี่ยนะผมก็เบิ่งอยู่
ครับผม <laughs> ครับเอา พ่อและเลขแบ่งที่งวดนี้
โอ้เลขแบ่งครับกันบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อผมซื้อบ่ได้มีความฝันดอก
อ่า
อ่าครับ
ผม
ครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นก็ไปพ่อเบ้าเฒ่าอยู่วัดถ้ำลำไยพระตากแดดเพิ่นก็ทายไปแล้วผมซื้อบ่ทันหมู่เลยผมหามึงเบิดเลยผมมีจักใบ
ครับ <laughs>
ในเพจนี่นะครับนะ
ค่ะ
ครับเอาพอที่ไปที่มาคือว่าเลขแบ่งมันมันหล่นบ่พอหรือจังได
มันก็บ่ได้ร่อนหมายถึงว่าเมื่อนั้นน่ะผมก็เป็นคนสูบบุหรี่เนาะสูบยานี่แหละ
ครับ ครับ
ได้ไปทำบุญที่วัดวัดเก่าวัดเองผมผ่านมานั่งท้ายเงินผมเสียร้อยนึงผมมา
ครับ ครับ
ก็ครับไปก็บ่สนใจดอกร้อยนึงบ่เป็นหยังกลับขึ้นมาลอยเอ้าเงินแบงค์นี่คือบ่อันบ่เฮียยังทิมคอลอยปกติกระดาษมันยังปลิวออกไปเป็นว่าท้ายรถรถพิกอัพกับผมอ่ะ
ครับ แมนพ่อแมน ครับผม
ก็นี่แหละที่มาของแต่ผมซื้อบ่ทันน่ะบ่ทันบ่าวเฒ่าดอกครับ
โอ้เอาพ่อ ครับผมนี่นะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามมาหลายนะครับว่าแบ่งของพ่อพื้นที่หล่นในรถนี่ครับพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะขยาย
อืม อืม อืม
ขยายให้เบิ่ง
ได้ได้ครับ
ครับเดี๋ยวพ่อขออนุญาตนะครับผม
แต่ว่าคำว่าถือจะว่ากันได้หรอผมผมเลขที่ผมซื้อผมบ่ได้มีในความฝันครับ
<laughs> นี่ครับ สามเจ็ดห้าครับหกสามตัวหน้าคือสามเจ็ดห้าสามตัวท้ายคือห้าเจ็ดแปดครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมครับสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดครับเลขแบ่งนะครับเนาะครับผมเอาพ่อหลักการเลขเลขทะเบียนรถพ่อตัวใดครับสี่ตัว
นี่แหละครับ เบิ่งเอานะครับ
เลขทะเบียนรถก็คือเก้าสองเจ็ดกับผมมีคือกันผมเข้าไปซื้อแล้วตอนเช้านี่ผมยังจักเบอร์เลย
ครับสี่สี่ตัวตัวใดนะพ่อ
เก้าสองเจ็ดไปอุบลนะครับ
ครับเอาสามตัวนึงบ่พ่อมีสามตัวบ่พ่อ
เฮ้ยหกเก้าสองเจ็ดครับหกเก้า
หกเก้าสองเจ็ดครับ
โอ
สองเจ็ด้พุ่นจอดอยู่พุ่นมันอันนี้
อืมจอดอยู่
ครับ
มันตากแดดทั้งสร้างรถสร้างกับมาหลาย
หกอ่าครับพ่อ เพราะว่า
ค่ะพ่อ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับเข้าเจ้าถามมาหลายเนาะครับเนาะครับว่าทะเบียนรถพ่อที่ว่าแบ่ง ลนอ่าในรถหกเก้าสองเจ็ดมาพอเนาะ
ครับรถทะเบียนทะเบียนรถที่ซื้อดอกครับอืม
อ่าครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้ออย่า
<laughs> แมนเนาะ
อืม
ไปหักโหม
ค่ะ
ครับเนาะพ่อเนาะอ่า
ครับพวกนี้เนาะครับ ครับทำให้โชค
พ่อได้ จับลอตเตอรี่ไปไปพ่องวดนี้
จับอยู่เด้
พ่อ
ลอตเตอรี่ก็หลายใบอยู่นี่
ค่ะ
อ๋อ
ได้ตัวใด
เลขตัวใด
เบิ้งเบิ้งก็ได้ครับ
พ่องวดนี้ ครับโอ้นี่บ่พ่อ
อ่า
ให้เบิ้งครับ
อืม
พ่อกาดไอ้ในกล่องฉลากพัดที่เก่าบ่พ่อ
น่าแม่นแม่นของเสียนอตเฟอร์รา
โอ้
อืม
รี่เพิ่นนี่ครับ
ครับผมโอ้ท่านผู้ชมครับ
นี่นี่เบิ้งกันได้นะครับผมผมไปซื้อบาทนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกเบิ้งก่อนเนาะตู้เซฟผมซื้อแล้วล่ะนี่ลอตเตอรี่ที่ซื้อสำเร็จ
ครับพ่อ
เบิ่งได้บ่พ่อ
เบิ้งได้เบิ้งได้บ่เป็นหยังครับ
อืม
ค่ะ
อืมนี่ผมเลยซื้อน้ำบ่ท่านโมเนาะไอ้เบ้าเฒ่า
ครับ
ห้าเจ็ดแปดเนี่ยผมเลยบ่ได้เลขข้างหลัง
อืม ครับ
ผมเลยมาซื้อทั้งหน้าเอาห้าเจ็ดแปดบาท้ที่นี่ตรงกับพศเกิดผมน้ำศูนย์แปดนะผมว่าอ่ะเอาไปทอว่าสั้นก็
โอ ครับ ศูนย์แปดศูนย์สองนะครับเนาะครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม
อืมหกศูนย์สอง
โอ้
หกศูนย์สองนี่ไปขึ้นรถเพชรเมื่อวานนี่ว่าเป็นรถแฟนขับมาเอ้าปฏิไปืขึ้นโตโยต้าเพิ่นดีบ่เปิดประตูเพิ่นอยู่สามหมอหมู่บ้านนี่ครับ
ครับ อ ม ครับผม อืม
หกตัวตัวใดบ่าวเฒ่า
นักเบิ่งเบิ่ง
นี่ครับท่านผู้ชม
ยกลงหกตัวตัวใด
เอานะผมก็ตาบ่ดีเด้ผมใส่แว่นแล้ว
อืม
นี่นี่นี่
หกสี่เก้าหกศูนย์สองห้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดเนาะพอเนาะ
อืม อืม
ครับครับผมเบิ่งเบิ่งเอาเด้อ
หาเจ็ดแปดได้เป็นตัวนา
กับหาศูนย์นี่บ่ค่ะพ่อ
แม่
อืม
อันอันหาศูนย์นี่ไปพ่อพระตากแดดอีกที่มาของตัวนี้
ครับ
โอ้
บ่านี่
ครับ
มีมีพระตากแดดอยู่สองสองวัดครับผมไปทำบุญ
โอ
อืม้
บ่านี่
ครับ
นี่พระตากแดดเนี่ยผมผมคุยกับสร้างแล้วแน่นอนผมให้แท้หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นของเสือนอดหนึ่งหมื่น
ครับ
ค่ะ
ครับพ่อ
แล้วก็ของเพื่อนบริจาคมาให้ช่วยช่วยไปอีกห้าร้อย
อืม ครับผม
บ่านี่ผมได้ไปไปทำบุญอยู่วัดผู้เจ้าก่ออีกไปเห็นพระตากแดดคือกันแต่องค์เดียวครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเสียหาตัวไปขอพรเพิ่นกันรูปไปก็โม
อ่า
ครับเป็นผมเลยซื้อพศไปซื้อดอกอืม
ค่ะ
ครับผม
หกห้าศูนย์พศสองห้าหกศูนย์เอ๊ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวพ่อ
สองหกสองห้าหกศูนย์หรือยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสับสนมาเด้อนี่นี่นี่ครับตัวนี้ครับตัวตัวเมื่อกี้เนี่ยมันบ่มีผมบ่ได้น้ำมูผมได้ซื้อตัวนี้ผมได้ซื้อสองห้าหกศูนย์ทดสางแล้วตากแดดอยู่คือกันอีกอัน
ค่ะ
อ
อืม
กองหนึ่งยุพัดผู้ตกก้อนออกไปนี่
ืม ครับ
วัดหลายครับวัดขึ้น
อืม
สองห้าหกศูนย์นะครับเนาะ
ผู้ไว้ แม่นแม่นแม่น
อืม
ครับ
แต่ผมซื้อไปก้อนนั่นน่ะคงสิเต็มแล้วมันเครื่องซื้อ
อืม ครับผม
ครับ
กับผู้อื่นซื้อที่หลังอาจจะมีดอกอันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพอบ่บ่บ่ได้สนับสนุนให้เล่นกับพนัน
ครับ <laughs> อ่าแมนครับ
อ่าครับ
ค่ะ
พ่อ
ครับผม
แม่น
ครับ
ก็เล่นมาตั้งแต่หูจักความมาซื้อลอตเตอรี่เป็นพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเพิ่งมาประสบผลสำเร็จมือนี้ล่ะเนาะ
นะครับเนาะเอา
ครับผม
ค่ะ
ครับแต่จังมาครับเบาเถามีโอกาสครับท่านผู้ชมก็ได้ได้เลือกแวะนะครับเนาะ
บ่มีจ้างตัว
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยบ่ได้ซื้อน้ำโม
แล้วก็สาม
ครับนี่
สามตัวนา
นี่
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าครับทะเบียนรถพ่อเพิ่นนี่นะครับถามมาหลายหกเก้าเจ็ดสอง
อ่า
สองเจ็ดครับ
ครับ
สองเจ็ดครับ
หกเก้าสองเจ็ด
สองเจ็ดครับ
ครับครับหกเก้า
ครับหกเก้าสองเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ด
นะครับเนาะครับ
รถ
ค่ะ
แล้วพ่อเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่
พ่อเรามีตัวมักในใจคักๆบ่ค่ะพ่อ
ครับ ตัวมากอะโอ้คันบอกไปมันก็คือว่าน่ะเนาะคน
อ่าอ่า
ค่ะ
ปฏิว่าตัวเพิ่นไปหลายนะ
<laughs>
ก็บ่ได้เชิงมากดอกฮะ
อ่าครับพ่อ
ค่ะ
ก็มีตัวซื้อก็คือ พระตากแดดที่บ่เฒ่าไปถ่ายผมมื้อนั้นเนาะ
ครับ ครับ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ที่ไปถ่ายหยังอ่ะเสียนอดเพิ่นก็ไปว่าจำให้ดีนะ
ครับ
พศหยังก็สอง
ค่ะ
สองห้าห้าสี่ครับ
ห้าห้าสี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
พ่อสอเอาผ้าตากแดด
ที่พระตากแดดนะผมกำลัง
ค่ะ
ครับพ่อ
เอ่อล่อสร้างอยู่คือล่อสร้างจากเฮ็ดบ้านผ้มแล้วสักวันผมจังสิให้สร้างไปเป็นผู้ดำเนินการ
โอ ครับ อ่า
ผมเป็นคนจ่ายเงินแล้ว
โอ้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จ่ายค่าแรงอ่ะคือว่าบ่อยากเอาสร้างทั้งเงินมา
อ่า ครับ
คือเอาสร้างให้บ้านเฮานี่ล่ะก็บอกขอให้ถ้าบ้านเฮามีงานทำนำ
ครับผม
อ่า
กัน
ครับพ่อ
โอ้ค่ะพ่อ
ครับผม
ฝันดีป่ะ
ฝันก็ยังบ่ได้ฝันนะช่วง
<laughs> ช่วงครับผม
ค่ะโอ
ครับการเสีย
้
ครับ
นอนเป็น
ค่ะ
แล้วก็ครับไปพ่อผ้าตากแดดอีกก็บอกหมู่ไปทำบุญว่าเอ้ามาพ่อผ้าตากแดดที่จริงเพิ่นก็มาอยู่บ้านนี่แหละยี่สิบเจ็ดปี
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่บ่ค่อยได้อยู่บ้านคือเฮาเส้นทางต่างแดนจังซี่นะ
ครับผม ครับพ่อ
อืมครับ
ค่ะ
เพิ่งได้กลับมาอยู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
เพิ่งได้มาพอดี
โอ้ครับ
จริงๆก็ค่ายมีลางสังหรณ์นี่มีลางสั
ค่ะ
<laughs>
งหรณ์อย่างที่บริษัทเนี่ยเอิ้นแล้วแต่ผมว่าหลังจากวันที่สิบหกก่อนจังสิแจ้งเข้าไปคล้ายๆมีลางสังหรณ์
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมครับ
จังสิไปนะ
ครับ
ค่ะโอ้
เออ
อืม
ก็เลยได้อยู่บ้านเลยเนาะค่ะพ่อค่ะ
พองานก็หลายคือกันจังซี่นะครับ
ครับอืม
ค่ะสิไปอีกบ่ค่ะนี่พ่อ
ก็เลย
อื
<laughs> ว่าได้ไปแล้วนะ
ค่ะ
ม
พ่อเนาะครับพัก
ก็
ค่ะ
ผ่อนแล้วพ่อเพิ่นก็
ครับ
ค่ะ
ว่าครับเพราะว่าไปตั้งแต่หนุ่มบ่พ่อ
โอ้ไปตั้งแต่ปีปีสามเก้าเนาะตอนนั้น
ไปตั้งแดน โอ
โอ
อายุ
้
้ค่ะ
ครับ
สามสิบปี
โอ
อืมครับ
ค่ะ
้ครับ
แต่ก่อนนี่ก็ขับแท็กซี่สิบสองปี้
โอ
ไปหมู่ชวน
อืม
ครับ
ไปได้ไปจังซี่นะ
อืม
นี่ครับ
ค่ะพ่อ
ครับ
ท่านผู้ชม
ไปทั่วโลกแล้วล่ะฝากสู่ผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องปองป่ายทั้งเฮาที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน
<laughs> ครับ
อ่า
แม่น
ค่ะ
ครับผม
พ่อ
คันอยากเห็นเบื้องหลังตอนนั้นผมผมบ่มีหยังคือ
ครับ
ก็ไปเที่ยวไปหยังกันเบิ่งโลดในช่องอีสานบ้านนามนน่ะ
อ่า พ่อพ่อมีช่องกันนะครับพ่อ
อ่า
มีมีคือกันครับแต่
เอาพ่อ
ค่ะ
ผมเฮ็ดบ่เป็นนั่นนะครับ
ครับ อ่าครับเข้าไปรับชมพ่อได้ที่
เบื้องเบื้องเบื้องหลังตอนที่พ่อเนี่ยถือเลขเบิ่งได้ครับ
อ่า ครับ
อืมเออครับ
มีแต่ขี่เมาตัดผมเหมือนกันเองมั่งไปหา
ค่ะ
<laughs>
กินหอยแครงมั่งอยู่สิงคโปร์เบิ่ง
อ่า
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
หลายคลิปอยู่สวนทุเรียนมั่งสวนทุเรียนเปลืองในอุบลกับของผมนั่น
ครับผม ครับ
ครับล่องเข้าไปเบิ่งเลย
อ๋อค่ะ
ครับพ่อเอาเดี๋ยวเบาเท่าอ่าจะเขียนให้เนาะครับท่านผู้ชมครับบ่าวถามมาพ่อ
เจ้าข้าเจ้าก็อยากรู้คือกันพ่อ
ครับ
นี่มาพ่อ
นี่แหละครับ แนวทางของพ่อวิชัยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาหกห้าครับ สามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดนี่เลข เลขเงินแบ่งร้อยเห็นบ่
แม่
แม่นครับ
สามตัวหน้าครับสามตัวท้าย
อ๋อสามตัวหน้าครับสามตัวท้าย
อ่า
แล้วก็พ่อสอ
อันนี้บังเอิญที่ซื้อเรา
พระตากแดดเนาะครับ
ที่เรียนเรื่องข้ามบังเอิญเนี่ย
สองห้าห้าสี่ เลขทะเบียนรถหกเก้าสองเจ็ด
ในคอมเมนต์นะพ่อจะถามอะไรว่าเอาพ่อเรา
นะครับ เอ่อเลขที่
ที่บ่ถาม
พอใหญ่หำนะครับ
เลขที่เป็นรถพ่อเพิ่นแน่ว่า
เพิ่นซื้อไว้นะครับ
คุณเป็นโชคดีแล้วคุณอาว่า
หก ศูนย์สอง
มาบอกมาได้
เจ็ดศูนย์แปดนั่นแหละครับ แคปหน้าจอครับเป็นแนวทางนะครับบ่ให้งมง่ายพ่อใหญ่หำเพิ่นเว้าเนาะครับ
เอาพ่อรู้จักเขามาบ่
นี่นี่
นี่แหละครับแนวทางของเศรษฐี
นี่ก็ได้ตามหันสัญญาณบ่ดีไฟฟ้า
ใหม่นะครับ สิบแปด ล้านงวดประจำวันที่
ใส่เป็นได้ค่ะพ่อ
หนึ่งสิงหาหกห้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ผมก็เห็นแต่ผมมาบอกมูหลายคนเนี่ยผม
ถ้าผู้ใดเข้ามาก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับเด้อ
เอาไป โตมันที่ถูก
ครับผมสวัสดีครับ
ผมใช้พอหลายนะครับ